เห็นปู่เดิมๆแบบนี้แต่ที่จริงปู่วิ่ง600นะครับทุกคน600เดิมเกมด้วยนะไม่อยากจะโม้นะครับไม่เชื่อก็คอยดูในคลิปเอาละกันโอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTv ด้วยในวันนี้เรามาอยู่เกม car parking กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้นะผมก็จะมาแจกสูตรคุณปู่คันนี้นั่นเองนะไม่รู้ว่าเป็นปู่หรือเปล่าแต่น่าจะใช่นะทรงเก่าขนาดนี้โคตรแรงเลยนะครับใส่เครื่อง 400,000 มานะไม่ธรรมดาเลยนะคันนี้ผมก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับ ดูดิทรงโคตรสวยเลยนะทุกคนมันก็ดูแบบว่าคลาสสิกดีนะทุกคนสวยมากๆเลยโอเคปะเราเลิกขี้โม้เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยผมจะไปวิ่งให้ดูนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะมารันกันตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดมากไปเลย นี่โคตรแรงโคตรแรงเลยมากๆเลยแล้วก็เข้าโหมด drift ครับผม เข้าโหมด drift ฮะ ไป แล้วก็ไหลยาวๆ แล้วรถคันนี้มันนิ่งด้วยนะทุกคนมันแบบว่าโหมด drift เนี่ยก็นิ่งได้นะทางตรงเดี๋ยวผมจะแจกช่วงล่างด้วยแล้วกัน มันอาจจะเกี่ยวกับช่วงล่างก็ได้อาจจะนะ ไป ยาวๆจังหวะนี้ ยาวๆครับเกียร์ 7แล้วในเวลาไหล เกียร์สุดท้าย คอยดูครับทุกคน คอยดูจับตาจับตูดจับก้นดูให้ดีๆ ดูครับ300เอ้ยไม่ใช่300ดิ540แล้วจังหวะนี้ แต่ว่าชิวๆนะครับมันไม่ถึง600หรอกผมพูดขี้โม้ไปงั้นแหละมัน560นะครับ <laughs> ขี้โม้ไปงั้นแหละ600มันจะบ้าหรือเปล่ารถเดิม600มันก็มีนะบางคัน แต่ว่าคันนี้นี่660ไปแล้ว เนี่ยแบบชิวๆชิวๆครับ เรียบร้อย565นะครับเมื่อกี้เป็นอะไรที่โคตรแรงสำหรับเดิมเกมเลยนะครับทุกคนเดิมเกมถ้าวิ่งได้ขนาดนี้ถือว่าสุดแล้วนะมันเป็นที่คนจูนด้วยแหละเนาะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเทอร์โบกันครับทุกคน นี่ เป็นไงเฟี้ยวคุณปู่ใส่โบ <laughs> เอาล่ะผมลองเอาคันนี้มายกล้อดีป่าวะก่อนจะเอามายกล้อเนี่ยผมก็จะมาแจกสูตรกันเลยนะครับทุกคนอย่าเพิ่งไปปิดคลิปนะเว้ยดูคลิปสนุกสนุกกันก่อนนะค่อยไปเล่นทีหลังนะสูตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสูตร414 <laughs> ผมไม่รู้จะตั้งอะไรตั้งเป็น414แล้วกันนะมันก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนช่วงล่างเผื่อใครอยากไปจูนตามนะต่อไปก็เราไปยกล้อเล่นกัน ใครมันด่ากูวะต้องสายด่าผมที่รถแบบไม่ถึง600แน่เลยจุดยกล้อมันเอาไว้ข้างล่างหรือข้างบนวะทุกคนน่าจะข้างบนมั้งไม่รู้อะเอาไว้กลางๆแล้วกันนี่เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะยกหน้ามันลงนิดนึงหน้ามันเชิดเกินว่ะไหนลองดูสิว่ายกล้อมันจะเป็นยังไงเด้งเด้งเด้ง โชว์แบบเด้งๆเลยผมว่าผมปรับความเด้งให้มันต่ำนะมันก็ยังเด้งอีกอะเชียเป็นขับหลัง นี่โอ้ยแอน บิดก็เด้งเร่งก็ลอย เอ้ยยกล้อค้างไปดิเฮ้ยคันนี้มันดูเหมือนมันจะยกล้อค้างได้เหรอทุกคน เออไม่ได้แล้วมันเด้าเงียบๆแบบนี้ <laughs> เด้าเงียบๆเฮ้ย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 นี่ไม่คว่ำอ่ะ ไม่คว่ำ โอ้ย ไม่ต้องคว่ำมันด้วยวะเดี๋ยวมันแรงจังอ่ะต้องโหมดดิฟแล้วป่ะเออให้ล้อมันฟรีหน่อย ใส่เกียร์เยอะๆนี่แบบนี้ เด้าเงียบๆไปครับผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้จี้สัจจะคว่ำ ช่วงล่างอย่างดีนะครับช่วงล่างเด้งดีมากซับแรงกระแทกได้ดีผมว่ามันไม่ได้แล้วอ่ะ ยกล้อไป โอเคโอเค เอาเถอะเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า ผมว่าผมเอารถไปไอ้นี่ดีกว่าไปขนของดีกว่าเอานี่ออกเอานี่ออกเลิกเล่นไร้สาระมา let's go เราไปขนของเล่นชิวๆนะผมโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเมืองกันแล้วนะครับผมไปเราไปทำงาน Delivery กันเลยนี่ไงงานไปตรงป่านี่แหละเออชอบไปป่าไม่รู้ทำไม ขับหลังเหรอ ขับหลังก็ได้มาสมจริงกระบะในชีวิตจริงมันก็ขับหลังกันทั้งนั้นแหละครับ โอ้ยโอ้ยเหมือนยางจะหมดแล้วนะยางเหลือ 38% ยางแม่งใกล้จะหมดละ เราก็ยังกล้าขับเนาะ ของอยู่ไหนวะอยู่นู่นโอ้ย ยางจะหมดแล้วดูทรงเนี่ยได้เป็นกล่องวะ ดียุกล่องมันง่ายดีเดี๋ยวเรา จะเอาไป ส่งกันทำไมต้องคิดนานด้วยวะเนี่ยถ้าผมขับหน้ามันจะเป็นยังไงวะเนี่ยควันลืมแน่นอนเอาไปขับหน้าไหมอยากมีควันวัยรุ่นควันขาว รถแบบรถหนักหลังขับหน้ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ควันลืม ควันลืมอ่ะ ทำแบบชิวๆนะผมโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นเด้อ เฮ้ย เรียบร้อยเลยกลางต้นไม้ถอยถอยถอยไปกันต่อ ผมเล่นมุมมองคนที่หนึ่งแล้วกันคลิปนี้เล่นแบบสมจริงไงเดี๋ยวเปิดกระจกให้ทุกคนดูได้แล้วกันข้างหลังกระจกนี่แต่ว่าภาพในกระจกมันอาจจะดูแหลกๆหน่อยนะครับ โอ้โหควันทุกคนดูกระจกดิดูกระจกหลังดิ <laughs> ควันลืมวัยรุ่นควันขาวแต่เราก็ยังขับได้อยู่ชิวๆนะครับ เอ้ยโอ้โหไม่ชิวแล้วจังหวะนี้ของตกเพียบ <laughs> อยู่ๆก็เกิดอาการเสียหลักขึ้นมาโอ้ตกไปนู่นเลยเก็บของก่อนเก็บของก่อนของตกมาแล้วไปต่อ เก็บของนี่เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางต่อไม่เล่นแล้วมุมมองคนที่หนึ่งดูทรงแล้วไม่น่าจะไหวเราเล่นมุมมองนี้แหละ โอ้ ล้ออะไรมันจะฟรีขนาดนี้วะ เฮ้ย เกือบละ ชาตินี้มันจะถึงไหมเนี่ย <laughs> ถึงอยู่ไม่ต้องรีบครับผมขับแบบชิวๆตรงโค้งนี้เราก็ไม่ต้องไปเหยียบอะไรมากมาย ขับหน้านี่มันก็ยากเนาะ ใครเขาว่าทำมาขับหน้าบรรทุกของเนี่ยเสียยางหมด ในชีวิตจริงอย่าไปหาทำกันนะครับ อ่ะชิว ชิว แอนโอ้ดูกล่องข้างหลังดิสงสารกล่องข้างหลังวะ <laughs> สงสารกล่องข้างหลังชิบหาย ทำไมผมผ่อนแล้วผมดู รอบมันหายหมดเลยอ่ะเวลาผ่อนนะครับทุกคนผ่อนข้างหน้าเป็นโค้งไม่รู้เป็นไรนะผ่อนแล้วรอบหายหมดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันรอบมันหายไปไหนก็ไม่รู้หรือว่าผมต้องเปิด ABS ด้วยหรือเปล่าทำไมในมือถือมันไม่เป็นมีข้อสงสัยเลยตอนนี้ในมือถือมันไม่เป็นนะเวลาแบบผ่อนอะ เวลาแบบเหยียบเบรกอะ สวยไม่เก็บละขี้เกียจลงไปต่อ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วแม่งขี้เกียจว่ะ <laughs> หลบหน่อยหลบหน่อยขอเวลาเดี๋ยวให้ที่สปอนเซอร์ร้านคอมดีๆบริการหลังการขายโคตรดีมีคอมให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อนถ้าใครสนใจร้านชื่อคอมนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เธอทำให้ใจของผมละลายละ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 ลายมันเธอจากกิ๊กกิ๊กข้างก็ยังน่ารักเหมือนฉันเคยอยากฉันเธอ。